แล้วดูตามันมาแล้ว
ตอนกลางคืนแต่ก่อนมันทำไงนะ
มันนอนทับหนูหนูเหมือนหมีอ้ำเลย
มันจะเอาชอบเอาตัวไปขึ้นไปทาง
แล้วหูก็เปียกอะไรอ่ะ
ไหนตะกร้าคะน้องๆน่ารักมาก
น้ำน้
ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะวันนี้
แก้ว แก้ว
อ่ะให้ทุกคนเดามาหน่อยดีกว่าระหว่างที่ตีกัน
เดี๋ยวคิดถึง
วันนี้ให้ทายว่าขายอะไรบ้าง แต่วันนี้เราไม่ได้มีให้ทายว่าขายตะกร้าตรงไหนยังไม่มาค่ะพี่บุ๋ม
ำน่ารัก
ทายมาเร็ว ให้ทายว่าเรา
ความนุ่มของผ้าห่มหมายังดับเลยคน
ทายมานี่ทายมา
ไม่มีใครทายมาเลยหรอรักแม่มาก
นึกว่าบอกให้ทายมา
ขายชุดน้องหมาไหมคะอาจจะยังไม่ใช่
ทายคือ ทายไปนอนกันนอน
ชุดนอนโอ้โหเอาล่ะเราแสดงว่าธีมเราผิดนะเนี่ย แปลก ยังไม่มีตะกร้าค่ะเรายังไม่เริ่มตะกร้าแล้วเดี๋ยวเรารอยี่สิบนาทีก่อน
มีคนถูกแล้ว
ขายชุดนอนผ้าห่ม
คอปเปอร์
พี่จุ๋ม
ชุดนอนพับเปอร์วิกเลิศเลิศเออเริ่มมีคนเดาถูก
คอปเปอร์ถูกแล้ว
โอ๊ยหนักตะคริวกิน
อ่ะคนที่ทายถูกคนแรก
โอ้ยแก้ว แก้วมันหนักอะลูก
ถ้านวมคนแรกที่นี่นี่เราปักดีกว่า
นอน
ทายนอนจิ
นี่นอนอย่างงี้
นอนนอน
ปึ๊บ
ชุดผ้าปู
ทายนอนแล้ว
ใช่
คิว
นอนนอนนอน
นอน
อุ้ยคนอ่ะ
นอนจิ
วันนี้ขายจนหลับบนที่นอนได้เลยค่ะคุณพี่บอก
ได้ยินไหมคิวเงียบ
ทายนอน นี่ นี่นอนนอน นอน นอนนอนไปไหน
ได้ยินปะ คิวได้ยินปะ
เยอะค่ะ
แล้วมันสบายมากที่นอนมันสบายมากผ้าปูมันสบายมาก
เปลี่ยนแถวนี้รับง่ายกว่า
หลับแล้วแกวอ่ะ
แก้ว หลับได้ไหมป้าทำบุญด้วยอะไรอ่ะ หลับดีมาก
หมดมันจับง่าย
มีมีคนบอกว่าแมวหน้าบึ้ง เดี๋ยวนะ
ไม่หลับเลยเหรอ
แบแบเป็นหมานะครับแบไม่ใช่แมว วินี่ขี้อ้อนมากเลยเนี่ย
ทุกคนว่าไงอ่ะเราต้องง่วงปะ โอ๊ย แก้วลูก กลับมาแก้ว แก้ว ไอ้แก้ว
เอาให้มันคนแบบนี้
เอาได้อ่ะกดใหม่ลูกอ่ะไป
ครับ
รับ
อ่ะรับ
เอามาเด็ดไปมา สบายดีเห็นไหมล่ะ
สองพันสองเลยสามพันสอง
เอางี้ แม้แต่น้องหมายังหลับสบายบนที่นอนนี้หลับทันทีด้วยนะครับหลับทันที คน
เอ๊ะมาเอ๊ะมา ไม่พี่ผมไม่ตีก็แกล้งหลับไปเลยเผื่อคน
เอ๊ไม่มานะ
เออหลับหลับ
หลับหลับหลับนี่หลับตาหลับตา พี่ทนได้ไง
ชิดๆกันหน่อยค่ะชิดๆกันหน่อย เออชิดๆกันหน่อย โอ้ไม่ไหว อย่าขำกันสิ คนหลับแล้วไอโฟน
เจ็ดได้
หลับค่ะหลับนี่ค่ะ
ถ้าถึงหนึ่งหมื่นคนดูตะกร้ามาแชร์ ถ้าถึงหนึ่งหมื่นคนดูตะกร้ามาแม่แชร์ให้หน่อย แอบบอกว่าผ้าปูที่นอนไม่ถึงสองพันแน่นอน แม่แชร์ให้หน่อย ตอนนี้
แสบตาปิดไฟได้ปะ
ได้ตอนนี้ห้าพันตอนนี้ห้าตอนนี้ห้าพันคนดูแต่แชร์ไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนกด
เบาไฟได้ปะ
repost วิดีโอให้หน่อยค่ะ เร็วแม่เร็ววันนี้ของถูกมากอุ้ยฉีดตัว ตัดตลอดที่โพส
นอนนอนนอน
กด repost ให้หน่อย ขวาล่างค่ะกด repost กด repost ให้หน่อยค่ะขวาล่างค่ะ เครื่องหมายส่งออกค่ะ
กลัวแล้วพี่ว่าเราเอามันมาขาย
หนูก็ปรุงวันนี้ก็จะเอา
เขาบอกว่าคนห้าพันคนมาดูหมาคนหยุดดูเพราะหมาคนแอลคนต่อเร็ว
แนวคนนี้
เอาให้ถึงหมื่นคนดูเร็ว
เดี๋ยวแม่ให้กินขนมสามคำ เริ่ม
ๆไปนอนอ้อนกันหน่อย เสิร์ฟคนดูหน่อย ทำไม ตรงนี้ให้หน่อย รีโพสให้หน่อยเร็วแม่ขอห้าร้อยแชร์มา เออเขาเขาใจกดเครื่องหมายส่งออก ปักตะกร้าแม่กดแชร์ให้ถึงห้าร้อยก่อนเดี๋ยวปักตะกร้าให้เลย หนูรับรองว่าผ้าห่มไม่ถึงสองใบแดง spoil ราคาเลยให้ทุกคนกดแชร์ก่อน ถ้าถึงห้าร้อยให้ไหมคะสองร้อยใบแดง สองใบแดงได้เนาะ แต่ขอห้าร้อยแชร์เนาะเจ้าของแบรนด์บอกแล้วขอห้าร้อยแชร์มา เออแชร์ขึ้นแล้ว ทุกคนต้องอึ้งกับคุณภาพที่ได้ไป และราคาที่ได้มามันจะมันจะงงเลยล่ะว่าทำได้ไงเพราะโรงงานมาเองนะคะ ให้เราสบายดีเห็นไหมล่ะ แม่แชร์หน่อยค่ะขอห้าร้อยแชร์ ห้องนอนสวยมาก แม่กำลังจะรื้อกันแบบบ้านๆเลยล่ะ ทุกคนใจร้ายมากถ้าทุกคนกดส่งอกกดเครื่องหมายส่งออกมุมขวาล่างนะมันถึงห้าร้อยแล้วเนี่ยขนาด แม่เร็ว เทปหูหนูด้วย โอ๊ย ตัวไม่ยอมนอนไม่ยอมนอนนะ โอ้ แม่อีกสองร้อยแชร์ตะกร้ามาเลยเร็วแม่ ตอนนี้สามร้อยแชร์แล้วค่ะขออีกสองร้อยแชร์มา ขอตะกร้าที่นอนได้เลยวันนี้ของไม่ถึงหลักพันหมดเลยแต่แม่แชร์ให้หนูหน่อยได้ไหม อุ๊ย ตอนนี้สามร้อยแปดสิบแชร์แล้วค่ะไปสามร้อยสามสิบสองแชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วลอง ฟังเสียงฟังเสียงแบรนด์สบาย
เก่ง ถอยกล้องนิดนึง กล้องก็ได้
แม่เร็วขอคนแม่ได้ยินหนูไหมขอคนละแชร์เร็วคนต่อไป ห้าร้อยแชร์ตะกร้ามาเลยค่ะ ใครกดครับพี่พีทค่ะ พี่พีทกดค่ะ
น้องคนนี้ไม่ตายเหรอ
เอาคำตอบพีฟเลยป่ะพี่บุ๋มกดแบบนี้เลยค่ะ ทายหาที่นอนละ เนี่ยใครกดเนี่ยพี่บุ๋มค่ะ อ่ะอีกหนึ่งร้อยแชร์ตะกร้ามาค่ะเร็ว
นานจังเลยอะแม่
จริงไหมพี่บุ๋มช่วยพูดหน่อยนะ
อยากพูดแล้วไม่ไหวแล้วอะ
จริง ใจละ
แม่ช่วยหน่อยได้ไหมร้อยเดียวอะ
แล้วคนห้าพันคนกดคนละแชร์มันคือถึงแล้วนะ
ไอ้แก้วไปขอพี่เขาสิลูกเอาลูก
ใจมันร้ายเกิน คือไม่อยากได้ของดีหรอ
หนูค่ะที่คน ขอแชร์หน่อยแชร์ให้น้องหน่อย
เฉลยแล้ว
เขาบอกว่าพี่เก่งคนอยู่หลังกล้องค่ะ
แชร์ให้น้องหน่อยอ่ะไปแก้วช่วยแม่ทำงานเต็มที่เลยเนี่ย อ่ะไปกด
ถึงแก้ว
กดลูกอดทน
อ่ะครับโอ้โหหนูพูดตั้งนานพอพี่บุ๋มพูดแชร์ถึงเลย
เหรอ
หน่อย
ห้าร้อยกว่าแล้ว
ไม่แกไอ้แม่ไอ้แก้วพูด
อ๋อ ฟังไม่ออก
หนูลูก คือหมาหลับแล้วเราจะขยับทำงานกันยังไงเอาดีๆ
ไม่เราปักตะกร้าแล้วก็นอนไปด้วย
หาเราจะขี้เกียจเกินแล้วพีท นอนดีๆผ้าปูปิดดีๆนอนโถงเทง
กี่นาทีแล้ว
แล้วเรารักแคนดี้อะไรเอ่ยแคนดี้รักอะไรกับพีทเอ่ย ไม่เราจะให้มีเสียงคนตลอดไลฟ์เลยได้ปะ
ตัวไหนคนแม่ ถ้ามันยังนอนก็จะกลอยู่นั่นนะ
เอาป่ะเรามีเสียงคนตลอดเวลาได้ไหมพี่พีท
อีกสามนาทียี่สิบนาทีค่ะ สองนาทีแล้วค่ะ มาลด
ยาจะทำให้แกวตื่น
ดูมา อีกสองนาทีตะกร้ามาค่ะ แม่เขาจอเขาใจมาเขาจอเขาใจ
แกวทำดีมากลูกแต่เลี้ยงมารู้สึกแกวมีประโยชน์ก็วันนี้อุ้ย
มันจะรุ่งเลย
มานี่ เอางี้แกวมาอยู่นอนตรงนี้ โอ๊ยถนน อ่ะ เออ ได้ยินไหมทุกคน
เขาบอกว่าเสียงเสียงคนจักรจี้มากค่ะ
อืมอ่ะคน นอนเริ่ม
แม่ดูดิแม่นอนดิ ขาแข็งไปไหน
อ่ะนอนนอน
เสียงคนหายเขาบอกห้าพันเจ็ดแล้ว ยังง่ายมาก
ง่ายๆไหมคะลูกพี่ผม
ดูอะ
เดี๋ยวป้าบอก อ่ะนอน
เสื้อมันตึงอยู่
นอนสวยๆนอนสวยๆ
ห้าพันแปดแล้วคิว
อ่ะเห็นไหมยี่สิบนาทีคนขึ้นเลย
เอาไม่ค่อยกลเลยอยู่ตรงเนี้ยเอาใหม่ไปหาที่กลใหม่ไป กลยัง
หกพันคนดูสวัสดีค่ะมายี่สิบนาทีแล้วยังไงดีคะพี่พีท
อะไรนะ
เริ่มเลยไหม
ทุกคน
พี่จะอมง่วง
ตัวพี่โง่จริงเหรอ
ขอ ทุกคนอย่างนี้วันนี้สิ่งที่เรามีเราเราเดี๋ยวนะ
เราเบาไฟหน่อยไหมพี่เก่งเอาให้มันเป็น feel feel ก่อน
วันนี้เราต้องพูดเบาๆนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวลูกๆจะตื่นนะครับ
โอ้
จะบอกว่าคราวที่แล้วอ่ะเราได้ผ้าปูเตียงมา วันนี้เรา
ก็นอน
เอาผ้าห่มมาให้แล้วแล้วผ้าห่มเนื้อดีมาก
นี่ห้าพันก็หกพันห้าแล้ว
คือขอราคาเขามาดีมากๆผ้าห่มเป็นไซส์หกฟุตนะหกฟุตก็คือเตียง
พี่เก่ง
king size นะครับก็คือเป็นไซส์ใหญ่เลยแล้วลายน่ารักมาก อย่างนี้ เราอะ วันนี้มีตะกร้าที่เป็น ตัวเตียงเนาะเอาไป top up เตียงก็ได้ ทั้งแบบ สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุตและหกฟุตส่วนผ้าปูจะมีแต่หกฟุตและผ้าห่มจะมีแค่หกฟุตและราคาที่เราจะได้อะเป็นราคาที่ดีที่สุดตั้งแต่แบรนด์เคยขายมาเลยแล้วเขาเป็นโรงงานที่ผลิตเอง ราคา ขอตะกร้าเลยขอตะกร้าเลย
ไอ้ไอ้
ได้ค่ะ เอาตะกร้า
ทุกคนฟังรู้เรื่องป่ะหรือว่าได้ยินแต่เสียงกล
ผ้าปูเอาตะกร้าอะไรบ้างคะพี่พีท
เอาผ้าปู top up แล้วก็ตัวผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ทุกคน flash sale อ่ะเข้าใจว่ามี มันเป็นรอบเนาะรอบละมี